จริงๆแล้วคำว่า social enterprise เกิดจากการที่ประชุมกันนะครับที่สหราชอาณาจักรนะครับ
ครับ ฮะ
เมื่อหลายๆปีที่ผ่านมานะครับการประชุมนั้นเนี่ยเป็นการประชุมที่ว่าเอ๊ะภาคเศรษฐกิจเนี่ยจะสามารถทำอย่างไรได้บ้าง
ครับ ครับ
เพื่อให้การบริหารงานในบริษัทต่างๆของเอกชนเนี่ยสามารถลงไปเกื้อหนุนหรือดูแล
ครับ
คนที่อยู่ในประเภทของรากหญ้า
ครับ
หรือว่าคนที่เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาสังคมตรงไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็คือเริ่มต้นมาจากสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนะครับฟังแล้วนะฮะผม
ครับครับ
พยายามจะทำความเข้าใจมันคล้ายๆสหกรณ์ไหม
ใช่ครับคอนเซปต์ของ Social Enterprise จริงๆแล้วผมเข้าใจนะครับส่วนตัวผมเข้าใจว่าถูกพัฒนามาจากระบบของการทำแบบสหกรณ์
ครับ อ๋อนั่นไง
แล้วก็แนวความคิดการอยู่อย่างพอเพียงด้วย
คล้ายๆครับผม
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเกื้อหนุนกันในกลุ่ม
ถูกต้องครับ
ทำให้กลุ่มแข็งแรง
ครับ
และมั่นคงขึ้น คุณอมมั่นใจไหมว่าอันเนี้ยมันทำแล้วมันจะ work มันจะประสบความสำเร็จ
ผมมั่นใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทเราเพิ่งเปิดมาไม่นานแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเห็นผลชัดเจนมากๆนะครับเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะส่วนของ
ครับ ครับ ฮะ
ภาคของผู้ผลิตอย่างเดียวในภาคของคนทำการตลาดเนี่ยเราก็ใช้คอนเซปต์
ครับผม
Social Enterprise เหมือนกัน
อ๋อ
ครับผม
ซึ่งมันอาจจะต้องช้าหน่อยแต่มันต้องทำกันไปเรื่อยๆแบบนี้
ครับ ครับก็มันจริงๆความช้าความเร็วมันขึ้นอยู่กับพลังที่เราใส่เข้าไปด้วยครับ
นะครับ ครับ
เมื่อบริษัท Indeem เติบโตมากคอนเซปต์นี้ก็จะเห็นผลมากขึ้น
ครับ เรามีหลักการที่ชัดเจนแต่หลักปฏิบัตินะครับ
ครับ
คุณอมต้องรับผิดชอบอะไรบ้างถึงจะทำให้ Social Enterprise มันเป็นรูปเป็นร่างเหมือนอย่างทุกวันนี้
ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมาก
ครับ
นะครับอย่างโมเดลของผู้ผลิตเราลงตัวค่อนข้างเยอะ
ครับ
โมเดลของคนที่ไปทำตลาด
อ่าฮะ
เราก็มีโมเดลเยอะแยะมากมายคือเราจัดคอร์สสอนฟรี
ครับ
ใครอยากทำอาชีพเกี่ยวกับอยากหยิบสินค้าเราไปทำอาชีพแบบไหนก็ตาม
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นค้าส่งค้าปลีกผู้ซื้อหรือว่าผู้ขายหรือทำอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเขาจะมีคอร์สเรียนเยอะแยะมากมายนะครับแต่หลักๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็เอาไปขายนี่แหละครับแต่ว่าเราสอนให้เขาขายเป็น
ครับ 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 ครับ
นะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านการขายให้เขา
ครับ
และที่สำคัญคือเราใช้กำไรของเราหมุนลงไปลงทุนเพื่อให้เขาขายของได้ง่ายขึ้นนั่นเอง
ที่มาทำ Social Enterprise กับคุณโอมนี่อายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
โอ้โห78ครับ
78แสดงว่าทุกๆคนก็สามารถที่จะทำตัวให้มีความสุขมีประโยชน์ได้
ครับ
นะครับมองอนาคตยังไงครับเพราะว่าตอนนี้ ถ้าคุยกับคุณโอมแล้วรู้จักคุณโอมมาก็เป็นคนหนึ่งนะที่เป็นเด็กรุ่นใหม่
ครับ
แล้วก็ alert มีความสุขและมีความสนุกกับการที่อยู่กับสังคมในการได้ช่วยเหลือคนถ้ามองระยะ long term นับวันมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเราจะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างยังไง
คือผม ใช้หลักการเดียวเลยก็คือเราต้อง win-win ทุกฝ่าย
ครับ
คือบริษัทเติบโตนะครับ
ครับ
ปีหน้าเราอยากจะมียอดเท่าไหร่เท่าไหร่เติบโตมากๆเนี่ยเราก็ต้องมองว่าทีมของผู้ผลิต ต้องได้
ครับ
ในสิ่งที่เขารู้สึกว่าสมเหตุสมผล
ครับ
ทีมของคนทำการตลาดเราก็ต้อง support จนเขาเนี่ย ปลดหนี้มีรายได้มีชีวิตที่ดี
ครับ
ส่วนตัวของผมเองผมก็ต้องยอมรับผมไม่ได้ทำการกุศล
ฮะ ครับ
ส่วนตัวผมแล้วก็พี่ๆอีก3คนเนี่ยก็ต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
ที่สำคัญคือน้องๆพนักงานของผมทุกคน
ครับ
ผมดูแลยันลูกหลานเขาเลย
โอ้โห
เพราะนั้นแล้ว concept ของผมการทำงานผมคือผมต้องทำงานแบบทุกคนต้อง win-win และมีความสุขเมื่อมีความสุขทุกคนจะรักกัน
ครับ
พอรักกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดเป็นพลังอย่างหนึ่งที่จะทำให้ผมเชื่อว่ายอดขายมันก็จะมาของมันเอง
นะโดยที่เราคิดว่าทุกคนต้องวิน
ใช่ครับ
และมีความสุขร่วมกัน
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้ดูแลคนประมาณกี่คนครับ ของคุณโอม
ในส่วนของ สมาชิกที่มาช่วยผมทำการตลาด
ครับ ครับ
ก็ประมาณ 20,000 กว่าคน
โอ้โห เอาละครับเดี๋ยวเราไปอยู่ด้วยกันนะ 20,000 กว่าคนความคาดหวังล่ะครับในอนาคตคุณโอมคาดหวังว่า จะทำโปรเจกต์อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีสมาชิกเพิ่มและอยากให้มันเติบโตมาในแนวทางไหนและช่วยเหลือสังคมได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ส่วนตัวเนี่ยเป้าหมายชีวิตของผมในปีหน้า
ครับ
ผมตั้งใจที่จะนำโครงการโปรเจกต์ปลดหนี้มาเชื่อมกับ Social Enterprise แล้วสร้างและทำให้คนเนี่ยมีรายได้
ครับ
นะครับแล้วก็ มีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
ผมตั้งใจมากๆอยากจะให้ทำให้ได้สัก 200,000 คน
200,000 คน
ครับ
โอ้โหอีก10 เท่าขึ้นไปฮะ
ใช่
ตอนนี้ 20,000
ใช่ครับ
นะฮะ